สวัสดีค่ะพี่หนูค่ะ
สวัสดีครับพี่เพชรครับผมซุปเปอร์ฮีโร่หนูเพชร
ซุปเปอร์ฮีโร่ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูลจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งโรงเรียนนี้นะคะจะดูแลน้องๆที่มีปัญหาทางด้านสติปัญญาและสมองค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง setting ที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับเราจะพาไปดูกิจกรรมดีๆนะครับด้านการส่งเสริมสุขภาพของน้องๆตามพวกเรามาดูกันเลยครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เพราะว่า
สนุกไหมครับผมอยู่กับน้องๆน่ารักมากเลย
สนุกครับก็คือเขาเป็นวัยใสที่เป็นวัยบริสุทธิ์นะครับจึงคือแสดงออกตามพฤติกรรมอารมณ์ที่ไม่ได้ปรุงแต่งแต่ว่าเป็นพฤติกรรมที่ออกจากพยาธิสภาพของเขาเองครับเราโชคดีมากภูเก็ตของเราอยู่เป็นเกาะก็จริงครับแต่ไม่เดียวดายก็คือเราอยู่ในท่ามกลางของเครือข่ายที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับตั้งแต่ที่
ครับผม ครับผมอ๋อ
เขาเรียกว่าสาธารณสุขจังหวัดครับก็มี
ครับผม
ค่ะ
ส่วนร่วมเข้ามาสาธารณสุขอำเภอถลางเราอยู่ในเขต
ครับผม
ค่ะ
พื้นที่ของถลางแล้วก็ที่ใกล้ๆของเราก็คือโรงพยาบาลถลางแล้วก็
ครับ
รพสต.ปากคอกพวกนี้คือ
ค่ะ
ครับผม
มีส่วนร่วม
เรามีการส่งเสริมที่จะให้เด็กของเราเนี่ยเกิดความรอบรู้ที่เหมาะกับพยาธิสภาพของเขายังไงบ้างไหมฮะ
ก็คือเราก็ต้องดูตามระดับสติปัญญาของเขาก่อนเพราะตามที่บอกว่าครูต้องมีความรู้แล้วก็ระบุไว้ใน
ครับ ครับ
IEP แล้วก็ทำแผน
ค่ะ
อ๋อ
จัดการเรียนรู้เรียกว่า
ครับผม
IIP เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้
ค่ะ
ครับครับผม
คือเหมือนที่ว่าหลักการเรียนของปัญญาคือย้ำซ้ำทวน
ย้ำซ้ำ
อ๋อ
ใช่ครับย้ำซ้ำ
ทวนครับผม
ย้ำ
ทวนเรียนบ่อยๆจนเกิดพฤติกรรมเคยชินคือทราบก่อนว่าบริบททางภาคใต้ฝั่งอันดามันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวและงานบริการฉะนั้นเราต้องเตรียมเด็กให้เข้ากับบริบทในสิ่งแวดล้อมที่เด็กอยู่อย่างเช่นงานบริการคือการมีอาชีพเนี่ยคือเป็นความภาคภูมิใจของเด็ก
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือว่าของทุกคนแล้วก็สุดท้ายคือเราจะเติมให้เด็กก็คือการที่จะไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยต้องทำตัวยังไง
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ขายความพิการแต่ว่าขายความสามารถยังไงครับเดี๋ยวต่อลำดับต่อไปเดี๋ยวจะพาน้องหนูกับน้องเพชรไปดู
ครับ ความสามารถ ครับ
เรียกว่าแกนนำของเราแล้วกันนะครับว่า
ค่ะ ค่
ครับผม
มีมิติอะไรบ้างเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ
ะ ค่ะ
มีเยอะแยะเลย
ไปกันเลย
ครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่หนูเพชรของโรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูลสวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะน้องๆจะพาพี่หนูกับพี่เพชรเนี่ยไปพบอะไรกันบ้างพี่อยากรู้จังเลยค่ะ
การเรียนการสอนรอบรู้สุขภาพดีจัดไปเลยครับ
ว้าว
ออกกำลังกายโตไปไม่เตี้ย ไว้ใจผมคร
เยี่ยมไปัเลย
บ
โภชนาการดี เรื่องกินไว้ใจผมครับ
คัดกรองตรวจสุขภาพเราทำได้โย่
สิ่งแวดล้อมดี ชีวีมีสุขเด้อครับ
เย้
ตอนนี้นะครับ ผมจะพาพี่หนูและพี่เพชรไปดูการเรียนการสอนกันนะครับ
การปฏิบัติตัวในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะ โดยเราจะปฏิบัติตัวตามกฎหลักของกระทรวงสาธารณสุข ให้นักเรียนจำง่ายๆเลย DMHTT
อ่ะติดเลยครับในอาหารที่มีประโยชน์ แปะเลยครับ
พี่หนูครับพี่เพชรครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมการเต้นแอโรบิกนะครับกิจกรรมแอโรบิกของเรานั้นครับสรรพคุณของเขานะครับก็คือจะทำให้มีสมาธินะครับและรู้จังหวะนะครับ
พี่หนูพี่เพชรครับห้องน้ำห้องส้วมของโรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูล สะอาดปลอดภัยและเพียงพอนะครับ ตามมาตรฐาน HES นะครับ โรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูลได้มีการจัดการขยะปลูกฝังรักษาสิ่งแวดล้อมครับผม
เยี่ยม
พี่หนูครับพี่เพชรครับ
ครับผม
น้องแม็กจะพาไปดูการตรวจสุขภาพ การคัดกรองของ โรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูลมีคุณหมอพยาบาลพี่อสม.มากันเพียบเลยครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำ การจัดเตรียมอาหาร วงล้อสโภชนาการสที่1สดคืออาหารสดใหม่มีคุณภาพที่ดีสุกคืออาหารปรุงสุกใหม่สะอาดคืออาหารต้องสะอาดสที่4คือสุขลักษณะ กระบวนการปรุงอาหารให้ถูกหลักอนามัย
ตอนนี้นะครับพี่เพชรกับพี่หนูนะครับเราก็อยู่กับบุคคลสำคัญของจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียวนะครับเรามาพบกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หมอคะในบทบาทของสาธารณสุขนะคะเราได้ช่วยดูแลน้องๆที่อยู่ในวัยเรียนอย่างไรบ้างคะ
เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับทางสาธารณสุขเนี่ยเข้ามาช่วยให้ความรู้มาคัดกรองถ้าเจอ น้องๆที่มีปัญหาด้านสุขภาพที่ไม่สามารถดูแลเองได้เนี่ยเราก็ทำการส่งต่อครูอาจารย์ที่ดูแลเด็กพิเศษเนี่ยต้องใช้แรงกายแรงใจแล้วก็ความอดทนแล้วก็ต้องขอขอบคุณเครือข่ายที่ช่วยกันดูแลน้องๆให้สามารถเข้าถึงการศึกษาระบบสาธารณสุข นะครับก็จะเป็นผลดีกับน้อง
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากโรงเรียนภูเก็ตปัญญานุกูลทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสุขค่ะ ทั้งน้องๆและคุณครูค่ะ
ซึ่งที่นี่นะครับถือว่าเป็นแหล่งสร้างความรอบรู้แหล่งเรียนรู้ทักษะชีวิตให้กับน้องๆนะครับในการสร้างความเท่าเทียมกันในสังคมนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานที่ร่วมด้วยช่วยกันสร้างอนาคตของชาติให้พวกเขาเติบโตในสังคมได้อย่างมีความสุขครับผม
C G T ย่า เด็กเอ๋ยเด็กดีมีสุขภาพดีทั่วหน้าด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีมีสุขภาพดีทั่วหน้าด้วยกัน คนบอกอย่าคบเด็กสร้างบ้านเพราะมันโบราณไปแล้วสักนิดใช่สมัยนี้เขาคบเด็กสร้างชาติพวกเราสามารถ